ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์วันนี้อยู่ที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะครับวันนี้จะมีการมอบประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติในงาน World ASEAN Award 2024 นะครับโดยภายในงานนะครับจะมีข้าราชการดาราศิลปิน นักแสดงรวมถึงนักธุรกิจนะครับเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งครับแบรนด์ธุรกิจยอดเยี่ยมตบเท้าเข้ารับรางวัล World ASEAN Award 2024 รางวัลดีเด่นแห่งปี หม่อมหลวงสรารีกิติยากรเป็นประธานในพิธีประกาศเกียรติคุณรางวัล World ASEAN Award 2024 รางวัลดีเด่นแห่งปี ณ ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ในงานมีข้าราชการพิธีกรผู้ประกาศข่าว ดารานักแสดง นางงาม รายการทีวี CEO นักธุรกิจ ผู้บริหารเจ้าของผลิตภัณฑ์ ยูทูบเบอร์คนดังมากมายเข้าร่วมรับรางวัลในสาขาต่างๆ ซึ่งงานนี้มีธุรกิจผู้บริหารเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่มารับรางวัล เป็นที่น่าจับตามองอาทิพลตำรวจโทปิยะตะวิชัย ดร.ไทเกอร์แบรนด์ธุรกิจร้านสะดวกซัก 24 ชั่วโมง ธุรกิจแฟรนไชส์ที่กำลังมาแรง ซึ่งกำลังมีความมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจของคุณทองทรัพย์หมื่นแสง ประธานกรรมการบริษัทสยามซันชัยจำกัดคว้ารางวัลจากงานนี้ถึง 3 รางวัล และอีกผลิตภัณฑ์ที่น่าจับตามองที่งานนี้คว้ารางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี คือแบรนด์ Sanding by Lisa ผลิตภัณฑ์กันแดดและคุชชั่นจบครบในตัวเดียว โดยมีคุณลลิสาโสภาพิชยากุลเป็น CEO และอีกนักธุรกิจสาวเก่งดร.พิชยากรโสภาพิชยากุล CEO บริษัทดร.พีชจำกัด ผลิตภัณฑ์ของบริษัทมีตั้งแต่ผลิตภัณฑ์กันแดดที่มี SPF 50 บวก PA บวกบวกบวกและอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คือผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวและนักธุรกิจสาวรุ่นใหม่ไฟแรงที่พาธุรกิจเติบโตอย่างก้าวกระโดดในวัย 24 ปี อย่างคุณธันวาพรดวงไรหรือคุณวา เจ้าของแบรนด์แม่ประนาม สุดยอดแฟรนไชส์ขายลูกชิ้นที่น่าจับตามอง นับว่างานนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีที่มอบรางวัลอันทรงเกียรติเพื่อจารึกความสำเร็จของบุคคลสาขาอาชีพต่างๆ และหน่วยงานองค์กรต่างๆที่มีคุณภาพ ซึ่งสร้างความดีใจให้กับผู้เข้ารับรางวัลทุกคนเป็นอย่างมาก นับว่าเป็นการยกย่องและเชิดชูเกียรติเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้เข้ารับรางวัลในทุกสาขาอาชีพที่ทำคุณประโยชน์อุทิศตนทำงานเพื่อสังคมและประเทศชาติมาโดยตลอด
อ๋อค่ะวันนี้นะคะแบรนด์ Dr. Peace นะคะ รู้สึกภูมิใจนะคะแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นในวันนี้นะคะก็เป็นความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งนะคะของทีมงานของเราแล้วก็ของบริษัทของแบรนด์ Dr. Peace นะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งกำลังใจนะคะที่จะทำให้เรานะคะพัฒนาสินค้าที่มีคุณภาพที่ดีต่อไปค่ะสามารถติดตามสินค้าของเรานะคะได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะทั้ง Facebook Instagram นะคะ TikTok Lazada Shopee นะคะช่องของเรานะคะก็คือ Dr. Peace นะคะ drpeace.official นะคะ